สวัสดีครับผมมาพบกับผมอีกแล้วนะครับสวยคอนเซปต์เฮาจากห้างหุ้นส่วนจำกัด เอส แอนด์ เอ็น Concept House ศูนย์รับสร้างบ้านสวยดีมีสไตล์นะครับ มื้อนี้นะครับผมสิพามาเยี่ยมชมเป็นบ้านชั้นเดียวนะครับผมสไตล์คอนเทมโพรารีนะครับผม บ้านหลังนี้นะครับสร้างอยู่ที่อำเภอโพนนาแก้วจังหวัดสกลนครนะครับผม โดยบ้านหลังนี้นะครับมีพื้นที่ใช้สอยทั้งหมดนะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบแปดตารางเมตรนะครับผมหน้ากว้างของตัวบ้านนะครับจะกว้างอยู่ที่สิบแปดเมตรห้าสิบนะครับส่วนลึกของตัวบ้านนะครับจะลึกอยู่ที่เก้าเมตรห้าสิบนะครับผม มีด้วยกันนะครับสามห้องนอนนะครับสองห้องน้ำนะครับผมหนึ่งห้องโถงใหญ่และหนึ่งห้องครัวนะครับผม มารับชมนะครับสไตล์การตกแต่งบ้านหลังนี้ที่เป็นจังไดนะครับผม มาเลยครับ ครับผมสไตล์การตกแต่งบ้านหลังนี้นะครับผมทางด้านขวามือนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นไม้แต่งนะครับผมไม้ตกแต่งผนังนะครับผมตัวนี้นะครับติดตั้งแล้วก็ทาสีนะครับเพื่อความสวยงามนะครับผมแล้วก็จะมีคีบด้านหน้านะครับผมตัวนี้นะครับเป็นคีบเดินด้านหน้ายาวขึ้นนะครับผมตัวนี้นะครับ ที่เป็นเอกลักษณ์โดดเด่นของห้างหุ้นส่วนจำกัด เอส เอ็น Concept House นะครับก็คือซ้ายล่างนะครับผมตัวนี้นะครับจะเป็นซ้ายล่างนะครับ จะเป็นคานนี่รอบบ้านเลยนะครับผมตัวนี้นะครับแบบนี้ลูกค้าเพิ่นเลือกเป็นสีเทาดำนะครับผม ฝั่งทางซ้ายมือนะครับฝั่งทางซ้ายมือตัวนี้ก็จะเป็นราวกันตกนะครับผมตัวนี้นะครับราวกันตกเป็นราวเหล็กพ่นสีดำนะครับผมฝั่งทางซ้ายมือนะครับฝั่งทางด้านนู้นก็จะมีแผง ตกแต่งเป็นไม้ตกแต่งขึ้นกันนะครับผมทางด้านซ้ายมือนะครับผมก็จะมีคีบออกมานะครับคีบบัวนะครับผมตัวนี้ครับยื่นออกมานะครับ มารับชมบนบ้านกันเลยนะครับผม ครับมารับชมบนบ้านกันเลยนะครับเดินตรงขึ้นมานะครับผมตัวนี้จะเป็นบันไดทางขึ้นบ้านนะครับผมจะมีเป็นกระเบื้องแบบ กันเลื่อนนะครับผมตัวนี้ก็มีจมูกบันไดให้พร้อมนะครับผมตัวนี้นะครับบันไดกว้างอยู่ที่สี่เมตรนะครับผมตัวนี้นะครับสี่เมตรนะครับผม ทางด้านขวามือนะครับผมทางด้านขวามือนี่ก็จะเป็นระเบียงหน้าบ้านนะครับผมตัวนี้นะครับระเบียงหน้าบ้านนะครับผม มีขนาดอยู่ที่กว้างอยู่ที่สองเมตรนะครับผมด้านนี้นะครับเงานะครับอยู่ที่เจ็ดเมตรนะครับ โอ้ระเบียงด้านนี้นะครับผมตัวนี้นะครับ เอาไว้แบบพักผ่อนยามมื้อเช้าหรือยามมื้อแลงสินะครับผมนั่งพักผ่อนได้นะครับอลูมิเนียมบ้านหลังนี้เป็นอลูมิเนียมสีขาวนะครับผมตัวนี้นะครับเป็นอลูมิเนียมสีขาวนะครับ ครับผมมารับชมภายในบ้านกันเลยนะครับผมครับ บ้านหลังนี้คือยังผมบอกนะครับอลูมิเนียมเป็นอลูมิเนียมสีขาวนะครับผมตัวนี้นะครับอลูมิเนียมสีขาวนะครับ เป็นบานเลื่อนเปิดทั้งสองฝั่งเลยนะครับผม นี่คือห้องรับแขกนะครับผมห้องรับแขกนะครับขนาดของห้องรับแขกนะครับอยู่ที่ห้าเมตรห้าสิบนะครับส่วนลึกนะครับกว้างอยู่ที่สามเมตรห้าสิบนะครับผมตัวนี้นะครับระดับฝ้าอยู่ที่สองเมตรเก้าสิบนะครับผมตัวนี้นะครับทางด้านขวามือนะครับก็จะเป็นห้องครัวนะครับผมตัวนี้นะครับมาเบิ่งเลยครับห้องครัวตัวนี้จะเป็นประตูเลื่อนออกมานะครับแยกเป็นห้องรับแขกกับห้องครัวนะครับห้องครัวนะครับผมด้านนี้จะอยู่ที่สี่เมตรนะครับผม ด้านนี้จะยาวอยู่ที่เจ็ดเมตรห้าสิบนะครับผมห้องครัวยาวเลยนะครับผมตัวนี้ก็มีโต๊ะกับข้าวนะครับผมตัวนี้ก็เป็นเคาน์เตอร์ครัวนะครับผมตัวนี้นะครับตอนนี้ลูกค้าเพิ่นไปซื้อมาจากโฮมโปรนะครับผมตัวนี้นะครับเป็นชุดบิวสำเร็จเลยนะครับผมตัวนี้นะครับสวยงามเลยนะครับผม ครบนะครับมีอ่างล้างจานมีที่เก็บของครบหมดเลยนะครับ ด้านหลังนะครับผมเปิดออกมาด้านหลังตัวนี้ก็จะเป็น พื้นที่ของซักล้างนะครับผมซักล้างด้านหลังนะครับผมตัวนี้นะครับจะมีขนาดอยู่ที่สองเมตรนะครับด้านนี้นะครับด้านนี้จะอยู่ที่สี่เมตรนะครับผมด้านนี้นะครับแล้วก็จะมีบันไดลงไปด้านข้างหลังด้วยนะครับผมตัวนี้นะครับจะมีบันไดลงข้างหลังได้ด้วยนะครับ บันไดก็มีกระเบื้องสลับกันกับเป็นจมูกบันไดนะครับผมตัวนี้กันเลื่อนนะครับผมตัวนี้นะครับ ครับถัดจากห้องครัวนะครับปกติภาพไปเบื้องห้องนอนนะครับห้องนอนมีอยู่สามห้องนะครับห้องน้ำสองห้องนะครับเดินตรงเข้ามานะครับตัวนี้ทางเดินนะครับกว้างอยู่ที่สองเมตรนะครับทางเดินนะครับเดินตรงเข้ามาทางขวามือนะครับตัวนี้ก็จะเป็นห้องนอนที่สามนะครับผมตัวนี้นะครับห้องนอนที่สามนะครับ ห้องนอนที่สามครับมีขนาดอยู่ที่สามเมตรห้าสิบนะครับผมคูณสามเมตรห้าสิบนะครับด้านนี้นะครับระดับฝ้าอยู่ที่สองเมตรเก้าสิบคือกันนะครับผมตัวนี้นะครับนี่เดี๋ยวไล่สี่จุดนะครับผมแสงสว่างเพียงพอเลยแหละครับผม ทางด้านซ้ายมือนะครับผมถัดไปนะครับก็จะเป็นห้องนอนที่สองนะครับผม ห้องนอนที่สองนะครับจะมีขนาดเท่ากันนะครับผมตัวนี้นะครับขนาดเท่ากันนะครับสามเมตรห้าสิบนะครับด้านนี้ด้านนี้อยู่ที่สามเมตรห้าสิบคือกันนะครับระดับฝ้าอยู่ที่สองเมตรเก้าสิบคือกันนะครับตัวนี้นะครับถัดจากห้องนอนที่สองนะครับผม ก็จะมีห้องน้ำนะครับตัวนี้เป็นเป็นห้องน้ำร่วมนะครับผมห้องน้ำที่สองนะครับ ขนาดของห้องน้ำนะครับกว้างอยู่ที่เมตรเจ็ดสิบห้านะครับผมเมตรเจ็ดสิบห้านะครับด้านนี้ส่วนด้านนี้นะครับอยู่ที่สามเมตรนะครับห้องน้ำครับระดับฝ้าอยู่ที่สองเมตรหกสิบนะครับผมเราจะแบ่งเป็นสองโซนด้วยกันนะครับผมจะมีโซนอาบน้ำคือโซนเปียกนะครับผมแล้วก็จะมีกระจกเป็นกระจก temper นะครับกั้นนะครับผมตัวนี้นะครับสวยงามแข็งแรงเลยนะครับผมแล้วก็จะมีแผงแต่งหลังชักโครกนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นโซนแห้งแล้วนะครับครับตัวนี้จะเป็นอ่างล้างหน้านะครับเป็นแบบรอในที่นะครับผมตัวนี้นะครับ หินก็จะเป็นหินแกรนิตสีดำนะครับผมตัวนี้นะครับเป็นชามวางบนเคาน์เตอร์นี่ทีนะครับผมตัวนี้นะครับ สวยงามครับประตูห้องน้ำนะครับตัวนี้จะเป็นแบบ ยู พี วี ซี นะครับใส่สำหรับห้องน้ำนะครับโดนน้ำได้นะครับบ่หดบ่งอนะครับผมตัวนี้ปวกบ่กินพร้อมนะครับผมตัวนี้นะครับ ถัดจากห้องน้ำที่สองนะครับมาเบิ่งห้องนอนที่หนึ่งนะครับผม master bedroom นะครับ ขนาดของห้องนอนนะครับตัวนี้นะครับจะมีขนาดอยู่ที่สี่เมตรนะครับและด้านนี้อยู่ที่สี่เมตรคือกันนะครับระดับฝ้าอยู่ที่สองเมตรเก้าสิบคือกันนะครับผมไฟดาวไลท์สี่จุดนะครับผม ในห้องนอนที่หนึ่งนะครับก็จะมีห้องแต่งตัวพร้อมนะครับผมตัวนี้นะครับห้องแต่งตัวนะครับ ขนาดของห้องแต่งตัวนะครับอยู่ที่สองเมตรห้าสิบคูณสองเมตรห้าสิบนะครับผมระดับฝ้าอยู่ที่ สองเมตรเก้าสิบคือกันนะครับขนาดของห้องน้ำที่หนึ่งนะครับผมตัวนี้จะมีขนาดอยู่ที่เมตรเจ็ดสิบห้าคือกันนะครับผมเมตรเจ็ดสิบห้าคือกันนะครับ ด้านนี้จะอยู่ที่สามเมตรนะครับผมด้านนี้อยู่ที่สามเมตร ก็จะมีเป็นโซนอาบน้ำคือโซนเปียกคือโซนนี้นะครับผมตัวนี้นะครับก็จะมีกระจกกั้นคือกันนะครับผมตัวนี้จะเป็นกระจก temper นะครับกั้นระหว่างโซนเปียกกับโซนแห้งนะครับผมในส่วนของโซนแห้งก็จะมีแผงแต่งหลังชักโครกนะครับผมตัวนี้นะครับ อ่างล่างหนานะครับก็จะเป็นแบบรอในที่คือกันนะครับผมตัวนี้นะครับจะเป็นหินแกรนิตสีดำนะครับชามวางบนนะครับผมตัวนี้นะครับสวยงามนะครับผม ครับผมบ้านหลังนี้นะครับเป็นระบบไฟแบบวางท่อลอยสายข้างในนะครับไว้ในผนังนะครับผมและตัวนี้ก็จะเป็นตัวตู้คอน sumer นะครับผมจะเป็นตู้คอนโซลนะครับผมควบคุม ไฟบ้านหลังนี้ทั้งหลังเลยนะครับผมก็จะมีตัว main หลักนะครับผมแล้วก็ลูก circuit ย่อยนะครับต่างๆนะครับควบคุมแต่ละห้องควบคุมแอร์น้ำอุ่นนี่นะครับผมแล้วก็จะมีตัวนี้นะครับตัวพิเศษนะครับก็คือจะเป็นตัวกันดูดนะครับผมตัวนี้กันดูดกันช็อตนะครับเวลาไฟรั่วไฟเกินไฟช็อตจริงๆมันก็ติดตัดทำงานทันทีเลยนะครับเพื่อความปลอดภัยของลูกค้านะครับผม ระบบไฟของบ้านหลังนี้ก็จะเป็นระบบกาวนะครับจะเป็นแบบปลั๊กกาวทั้งหลังเลยนะครับผมตัวนี้นะครับตัวนี้นะครับเพื่อความปลอดภัยของลูกค้าแล้วก็รองรับเครื่องใช้ไฟฟ้าใหม่ๆนะครับผมตัวนี้นะครับ ระบบปลั๊กกาวทั้งหลังเลยนะครับผม ก็ระบบที่เข้าเดินให้กับลูกค้านะครับในห้องนอนก็จะมีเบรกเกอร์ เบรกเกอร์แอร์เดินมาให้กับลูกค้านะครับลูกค้าสามารถเอาช่างข้างนอกหรือจะให้เขาติดตั้งให้ก็ได้นะครับตอนนี้นะครับเขาเดินมาให้กับลูกค้านะครับแล้วก็จะมีตัวในส่วนของห้องน้ำนะครับห้องน้ำก็จะเดินเบรกเกอร์เครื่องทำน้ำอุ่นไว้ให้นะครับไว้หน้าห้องน้ำนะครับตัวนี้ก็ลูกค้าสามารถซื้อเครื่องหรือว่าจ้างทางทางนอกมาติดได้เลยจริงๆนะครับเขาเดินสายไปให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมครับ ครับผมอีกระบบหนึ่งนะครับที่เขาเฮ็ดให้กับลูกค้านะครับก็คือระบบป้องกันปลวกนะครับผมตัวนี้นะครับ ตัวนี้เขาจะวางไว้ตั้งแต่โครงสร้างที่แรกเลยนะครับผมแล้วก็จะอัดน้ำยาอีกที่หนึ่งก่อนส่งมอบบ้านให้กับลูกค้านะครับผมตัวนี้นะครับ ครับผมกะเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับการพาเยี่ยมชมบ้านชั้นเดียวนะครับสไตล์ contemporary นะครับผมบ้านหลังนี้นะครับสร้างอยู่ที่อำเภอโพนนาแก้วจังหวัดสกลนครนะครับผม โดยบ้านหลังนี้ครับมีพื้นที่ใช้สอยทั้งหมดนะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบแปดตารางเมตรนะครับผม หน้ากว้างของตัวบ้านนะครับจะกว้างอยู่ที่สิบแปดเมตรห้าสิบนะครับส่วนลึกตัวบ้านจะอยู่ที่ เก้าเมตรห้าสิบนะครับผมมีด้วยกันสามห้องนอนนะครับสองห้องน้ำ หนึ่งห้องโถงใหญ่นะครับผมแล้วก็มีหนึ่งห้องครัวนะครับผมลูกค้าท่านใดสนใจนะครับแบบบ้านหลังนี้หรือลูกค้ามี แบบบ้านอยู่แล้ว หรือยังไม่มีแบบบ้านนี่สินะครับมีแต่ที่ดินทางเฮาก็สามารถออกแบบบ้านนะครับให้ลงกับที่ดินของลูกค้าที่มีได้นะครับผมเพราะว่าทางเฮานะครับมีทั้งสถาปนิกและก็วิศวกรในการออกแบบแล้วก็ควบคุมในการก่อสร้างนะครับผม พื้นที่ที่เฮารับสร้างนะครับผมจะอยู่ทั้งภาคอีสานตอนบนนะครับผมได้แก่จังหวัดสกลนครบึงกาฬหนองคายอุดรธานีนครพนมมุกดาหารกาฬสินธุ์และก็ขอนแก่นเป็นบางอำเภอนะครับผมสามารถติดต่อเข้าได้อยู่สามช่องทางนะครับผมช่องทางที่หนึ่งนะครับเป็นเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ นะครับผมเบอร์โทรนะครับศูนย์ แปด หนึ่ง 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 เจ็ด เจ็ด หก สาม เก้านะครับช่องทางที่สองนะครับเป็น Facebook นะครับชื่อ Facebook เอส เอ็น เอ็น Concept House นะครับผมแล้วก็ช่องทางที่สามนะครับผมเป็นช่อง YouTube นะครับชื่อช่องนะครับ เอส เอ็น Concept House รับสร้างบ้านฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้นำเลยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้นำครับเพื่อมีคลิปใหม่ๆที่ผมพาไปเยี่ยมชมบ้านลูกค้าหลังใหม่ๆที่ได้เห็นคลิปก่อนไผนะครับผม ฝากไว้นำเลยนะครับผมห้างหุ้นส่วนจำกัด เอส แอนด์ เอ็น Concept House ศูนย์รับสร้างบ้านสวยดีมีสไตล์ขอบคุณหลายๆที่รับชมสวัสดีครับ